สวัสดีครับผมพามาดูโกลเด้นนะฮะ โกลเด้นทาวน์นะครับ อยู่ซอยมิสทีนนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับหมู่บ้านหรูมากฮะ เนื้อที่ 21 ตารางวาจุด2ครับ นี่คือ ถนนหน้าบ้านนะ ในหมู่บ้านนะครับ ก็ถนนประมาณ 8 เมตรด้วยกันครับนี่ก็คือเข้ามานิดเดียวครับ บ้านเราอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยนะฮะ นี่คือบ้านหลังนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูด้านในแล้วสุดนะสุดนี่เป็นสวนสาธารณะครับติดอยู่แค่หลังเดียว นี่ด้านในครับ ด้านในครับ 2.2.2 ตารางวานะครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูโรงครัวครับ นี่คือโรงครัวครับมีแทงน้ำด้วยนะเป็นแทงน้ำนะครับ เป็นแทงน้ำ นะมีห้องน้ำ นะชั้นล่างมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่าง1ห้องนะครับ ห้องเก็บของ1ห้องนะครับ นี่คือห้องเก็บของนะฮะ เป็นห้องนอนก็ได้ครับไม่เฉพาะเก็บของครับ เป็นห้องนอนนะฮะ นี่ก็ห้องโถใหญ่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนเลย นะ นี่ห้องน้ำครับชั้นล่างห้องน้ำชั้นล่างครับกว้างครับ ในห้องน้ำชั้นล่างนะฮะ เดี๋ยวไปชั้นบนกันครับ ไปด้านบนเลย นะฮะ ไปด้านบนเลยครับ นี่ก็คือทางบันไดขึ้นนะฮะ ขึ้นไปก็จะเจอ ห้องเลยครับ สองห้องเล็กๆครับ เดี๋ยวดูนะฮะนี่คือบันไดนะครับบันไดขึ้นไปชั้นสอง นี่บันไดก็ ถือว่าจัดว่าสวยครับ นี่ก็คือห้องครับ นี่ห้องขนาดกลางครับห้องขนาดกลางนะ ในห้องขนาดกลางนะครับ ห้องนอนนะห้องนอน นี่เป็นห้องนอนนะครับ ให้ดูแล้วมาอีกห้องหนึ่งครับ เป็นห้องเล็กขึ้นมาหน่อยหนึ่งเล็กลงนิดนึงครับ เล็กลงนิดนึงนะครับนี่คืออีกห้องหนึ่งครับ เดี๋ยวไปห้องหนึ่งครับ นี่เป็นห้องน้ำชั้นบนครับห้องน้ำชั้นบนนะฮะ อันนี้เป็น ห้องนอนครับ ห้องนอนในห้องใหญ่ครับ ห้องน้ำในตัวเลย ห้องนอนห้องใหญ่ห้องน้ำในตัวครับ ท่านที่ชมคลิปวิดีโอนะครับ นี่คือ ผมให้ดูพอสังเขปนะฮะ รายละเอียดยังไงก็โทรมาพูดมาคุยกันนี่เป็นห้องน้ำนะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนอนแล้วก็ด้านบนครับในผมถ่ายไม่ได้เปิดประตูครับมุงลวด นี่ก็คือบริเวณทางครับทาง เนี่ยเป็นห้องเป็นภาพนิ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจครับ ก็โทรมาตามเบอร์นี้มาสอบถามรายละเอียดครับ โกลเด้นทาวน์นะครับ